กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คนรักหมารักแมวนะครับ วันนี้วันที่สิบหกนะครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมธนากร ศรีสอาดนะครับเพื่อนๆพี่ ผมมีเรื่องอยากกราบขอความเห็นใจมีเรื่องอยากจะกราบวิงวอนเพื่อนๆพี่นะครับ ช่วยหมาแมวบ้านเราด้วยนะครับ ผมไม่มีปัญญาแล้วผมหมดปัญญาแล้วครับ ยามงยาแมวยา ยาแก้ไข้ยาอะไรนะครับไม่มีเลยนะครับ นะฮะ อาหารได้กินวันละหกโลกว่านะครับนะแล้วก็ข้าวสาร อีกวันละหนึ่งทานใหญ่ๆนะครับนะแล้วก็อาหารเปียกเราจะหาได้นะครับนะฮะ ผม หมด ผมผมไม่มีความสามารถแล้วครับนะ ผมไม่แข็งแรงนะครับงานการไม่ทำเลยนะ ผมอยากกราบวิงวอนขอเพื่อนที่พี่นะครับคนรักหมารักแมวนะครับ ช่วยเราด้วยนะครับ จะส่งอาหารให้หรือสมทบช่วยเป็นเงินก็ได้นะครับ แต่ณวินาทีที่ช่วยเราเป็น เงินได้ดีที่สุดนะครับเพราะเราได้ซื้อของที่เราต้องใช้นะครับ หลายๆอย่างนะครับ ผมหมดปัญญาแล้วจริงครับช่วยผมด้วยนะครับ กราบขอวิงวอนนะครับ ผมไม่มีจริงแล้ว ช่วยนะครับ ได้ยินเสียงหมาไหมครับ พอเข้าไปถ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับแมวก็ตามนะ ช่วยเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับผมขอเลี้ยงเด็กก่อนนะฮะ เดี๋ยวหิวกันไอ้เดี๋ยวไอ้รุ่นที่ในกรงยังไม่ได้ออกมานะฮะต้องกินเทียรุ่นนะครับช่วยด้วยนะครับ ผมกราบช่วยด้วยครับ